คือเวลาวัดเนี่ยเราจะต้องเอาจากปลายตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
ปลายตรงนี้นะ
ตั้งขึ้น
ปลายตรงนี้แล้วก็ถึงปลายตรงนี้แล้วทีนี้ก็เอาอีกข้างหนึ่งมาตั้ง
ตั้งขอบเส้นนะขอบเส้น
ใช่เราจะไม่เอาตลับเมตรวัดพืช
วัดขอบเส้นข้างนอกนะ ตั้งขอบเส้นข้างนอกนะถูกต้องไหมขอบเส้นข้างนอกนะไม่ใช่กลางเส้นนะต้องขอบเส้นเพราะเราจะวัดตั้งแต่กลางเส้นต้นไปไง
นี่เป็นวิธีวัดยางของตัวหน้ายาง12 เซน
ก็คือ180ตอนนี้180หน้ายาง12เซนนะครับ
วัด
ถามว่าเราโดยเฉลี่ยคือเราต้องวัดจากขอบสุดทางซ้ายไปขอบสุดทางขวานะครับตามจริงก็คือมันเป็นข้างละ6เซนดูนะครับอันนี้เราไม้ทัดทาบเนาะสองฝั่ง
ต้องเอาไม้บรรทัดมาทาบด้วยเนาะ
เนี่ยไม้ทัดทาบสองฝั่งดูครับดูไกลนะครับเนี่ยครับหนึ่งนะไม้ทัดสองฝั่งนะสองตัวนี้เราวัดจากขอบเส้นกลางนะเห็นไหมครับขอบเส้นกลางทั้งหมดนะ ดูช้านะครับเนี่ยดูใกล้ๆเลยก็ได้ นะครับเราไม่ได้เลื่อนนะครับขอบเส้นกลางเห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะอะไร
เอาไม้บรรทัดวัดปืดเลยไม่ได้
มันจะหาค่าเฉลี่ยเพราะอะไรเราวัดจากที่จุดที่สูงสุดเราชนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ตั้งแต่ 5.9 มา 6 นะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับดูเอาใหม่นะเห็นไหมตอนนี้6แล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ โอเค
แบบนี้แล้วเรามาดูหน้ายาง10 เซน
เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับนี่ครับนี่ครับถ้ากดใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ 5.9 นะครับมาเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือเราหาค่าเฉลี่ยที่อยู่ที่สูงสุดเพราะจุดสูงสุดจำจริงอ่ะมันอยู่ที่มาเกือบ6เลย นะครับ โอเคนะครับผม นะว่า
เปรียบเทียบยาง10 เซนเลย
ยาง10เซน
เอา10 เซนมา
เจอของ 180ไปแล้ว
ตัวนี้ก็ได้
ของ180ไหม
180 อยู่ไหนวะ
หรือว่านี้ 120เนี่ย
เอาตัวนี้ก็ได้อะ
ตั้งขึ้นเหมือนเดิม ฟอร์มขึ้นแรงดีเลยวะ
แข็งแรง
เหมือนเดิมเช้าอยู่เนี่ย
อ่ะ
เช้าอยู่ <laughs> ดีก็บอกผมว่าเถาก็เนี่ย
อันนี้หน้ายาง10 เซนนะเราจะได้เปรียบเทียบว่า12มันยังไงหน้ายาง10 เซนมันยังไง
นี่ครับเนี่ยครับ
ทีนี้ตัวนี้10 นะ
คือ 50เซนนะครับเห็นไหมครับตอนนี้กลายว่าระหว่างกลางมันอยู่5กว่าแล้วครับอย่างเงี้ย
แต่ตี 5ก็พอละ
ใช่
เราต้องเอาไม้บรรทัดมาทาบไว้ก่อนแล้วเราก็วัดไล่ลงมาเลย
ใช่เนี่ยครับ เพราะเราต้องหาค่าเฉลี่ยจุดที่สูงสุดกับจุดที่สูงสุดเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับเนี่ย โอเคนะครับผม